สวัสดีแฟนเพจกบฏลูกหนัง วันนี้ยังอยู่กับผมเหมือนเดิมครับแบงค์กบฏลูกหนังวันนี้เหมือนเช่นเคย ผมจะมาแนะนำหรือบอกเทคนิคการเล่นบอลเต็งสูตรที่ผมเอาไว้ใช้ในการลงทุน แต่ก่อนที่จะไปรับฟังกันครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วย แล้วก็พี่ๆท่านไหนครับที่อยากเข้ากลุ่ม VIP หวานขึ้นตากับแนวทางดีๆ เข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันได้กับผมครับที่ @bank1686 หรือจะคลิกลิงก์ด้านล่างที่ผมปักหมุดไว้ให้ก็ได้ ผลงานต้องบอกว่าผลงานตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาต้องบอกว่าบวกกันแบบเต็มคาราเบลเต็มคาระบบ ถ้าพี่ๆท่านไหนครับที่แอดมาแล้วแล้วอยากเข้ากลุ่มดีๆแบบนี้แอดไลน์มาแล้วก็ทักหาผมได้เลยแล้วก็เข้ากลุ่มฟรีกันไปเลยทีเดียว มาครับวันนี้ผมจะมาแนะนำบอกเทคนิค การเล่นบอลเต็งที่ผมไว้ใช้ในการลงทุนกันวันนี้ผมหยิบคู่ระหว่างแมนเชสเตอร์ซิตี้เจอกับวูฟแฮมตันมาคู่นี้ครับเปิดออกมาราคาอยู่ที่แมนเชสเตอร์ซิตี้ต่ออยู่ประมาณ2ลูกราคา1คูณ2ครับจ่ายอยู่ที่ถ้าซิตี้ชนะจ่ายอยู่แค่ 1.18 ถ้าวูฟแฮมตันชนะจ่ายอยู่ทั้ง 13.70 สกอร์ที่คาดต้องบอกว่าถ้าซิตี้ชนะลูกเดียวเนี่ยจ่ายอยู่ 7.8 ชนะ2ลูกจ่ายอยู่ 5.7 ถ้าชนะ3ลูกครับจ่ายอยู่ 6.2 ด้วยราคาที่ออกมาต้องบอกว่าซิตี้แทบจะขย่มยับแล้วยิ่งผลงานในบ้านของซิตี้ต้องบอกว่าไว้ใจได้เชื่อใจได้แบบ 100% ถึงฟอร์มช่วงหลังของซิตี้จะดูหลุดไปบ้างหลังจากกลับมาจากฟุตบอลโลกแต่เมื่อพวกเขาได้เล่นในบ้านและได้มีการจูนนิดๆหน่อยๆผมว่ายังไงซิตี้ก็ยังน่าเล่นกว่าวูฟแฮมตันอยู่ดีด้วยราคาต่อรองที่ต่อมาเนี่ยซิตี้ต่ออยู่2ลูกก็จริงแต่ราคาที่เราสามารถเอามาเล่นได้เนี่ยคือราคา 1.75 ยิง2ลูกก็กินแล้วดังนั้นเนี่ยผมมองว่าด้วยราคา1คูณ2ที่มันออกมาเนี่ยซิตี้กินแค่ 1.18 ดังนั้นเนี่ยมันการันตีแน่นอนว่าซิตี้มีโอกาสชนะแต่จะยิงถึง2ลูกไหมยิงเกิน2ลูกไหมผมมองว่ายังมีสิทธิ์ด้วยเกมลุกด้วยอะไรหลายๆอย่างสถิติการเล่นในบ้านต้องบอกว่าซิตี้ไฉไลจริงๆดังนั้นครับสำหรับทีเด็ดคู่นี้แนวทางคู่นี้สูตรที่ผมได้ใช้สูตรราคา1คูณ2ดังนั้นไม่ต้องคิดอะไรมากครับเลือกแมนเชสเตอร์ซิตี้ต่ออยู่ที่ 1.75 ยังไงก็รับทรัพย์แน่นอน แต่ถ้าพี่ๆท่านไหนครับที่ฟังอยู่แล้วอยากได้ตัว VIP อื่นๆ แอดไลน์มาได้ครับที่ @bank1686 วันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ